สวัสดีค่ะ เปิดคลิปสักหน่อย ก็คือเมื่อกี้จะลงคลิปให้หมดในโทรศัพท์ใช่ปะเพราะว่า ไม่ชอบเก็บอะไรไว้ในโทรศัพท์ แล้วก็ไม่อยากเก็บไว้ในคอมด้วยเพราะว่าไม่ค่อยได้เปิดคอม พี่คิดบอกว่าให้เก็บเอาไว้ในคอมก็ได้นะอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าเก็บไว้ใน YouTube ดีกว่าพวกคลิปแล้วก็คลิปสั้นๆ เก็บไว้บน Facebook หรือว่ารูปดีกว่า แต่อนาคตก็แอบกลัวนะว่า ถ้าสมมติไม่มีใครเล่น Facebook แล้วหรือว่า Facebook เจ๊งแล้วนี่คือแบบจะเอารูปกู้รูปคืนได้ยังไงนะเพราะว่ารูปทุกรูปที่อัปโหลดบน Facebook ก็คือมาร์คมันเป็นเจ้าของไปแล้วนะถ้าสมมติเราลงใน Facebook ใช่ปะแอบคิดว่าอนาคตอะ ถ้าสมมติเขามีแบบปุ่มให้อัพดาวน์โหลดรูปทุกอย่างที่เราลงไปใน Facebook อะ แล้วแบบคลิกแบบว่าถ้าคุณจะดาวน์โหลดรูปคุณคืน อาจจะต้องเสียตังค์แน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เออแล้วจะมาก็คือเมื่อกี้นั่งดูคลิปที่ทำแกงส้มก็คือเป็นโบ๊ะบะมากๆเลยตัวเองเนี่ยตอนที่กลับไทยมาเนาะประมาณได้สัปดาห์หนึ่งตอนที่อยู่ มาถึงสวีเดนแล้วได้ประมาณสัปดาห์หนึ่งก็คิดว่า เออ อยากกินแกงส้มแล้วแบบก็มีผักใช่ไหม แล้วก็แบบพอมาดูผักปุ๊บ แล้วก็มาดูในตู้ช่องฟิตใช่ไหมแล้วก็ไม่มีพริกแกง แกงส้มก็เอ๊ะมีพริกแกงเผ็ดไม่เป็นไรแล้วก็ไม่มีกระชายก็เลยแบบโอ้ตายอดกิน แล้วก็ไม่ได้คิดเลยว่าเรามีพริกแกงส้มอยู่ที่ไหนบ้างหรือเปล่า ก็แล้วไป แล้วก่อนวันที่จะหยุดก่อนวันที่จะทำแกงส้มในคลิปเนี่ย ก็ วันก่อนวันนั้นก็แบบว่าเออขี้เกียจไปร้านไทยขี้เกียจขับอ้อมเพื่อที่จะไปร้านไทยเนาะ แล้วแบบ ก็ส่งข้อความไปหาพี่คนไทยที่รู้จักกันที่แบบอยู่คนละหมู่บ้านนะบอกว่าพี่มีแบบกระชายเป้าหรือว่าพริกแกงแกงส้มไหมขอยืมก่อนได้ไหมอะไรเงี้ยหรือว่าขอซื้อต่อเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอไปจ่ายตลาดเสร็จเข้าไปในเมืองแล้วขับอ้อมไปแวนเนสบี้เพื่อจะไป ร้านไทยไปแบบซื้อของทำแกงส้มด้วยแล้วก็ เออแบบไม่ได้ไปร้านไทยนานแล้วเนาะก็เลยไปแบบแวะซื้อของด้วย แล้วพอกลับมาบ้านปุ๊บก็เหมือนเดิมเราก็ซื้อกระชายมาได้กระชายมาแล้วก็มาตำใส่พริกแกงเผ็ดปุ๊บ แล้วก็นึกได้ว่าเอ๊ะไอขวดเล็กๆเนี่ยมันเป็นพริกแกงส้มอ่ะ น่าจะเหลืออยู่ในตู้หรือเปล่านะ <laughs> ก็ลองเปิดดู ก็ตอนแรกคิดว่าเอ๊ะมันเป็นพริกแกงส้มหรือพริกแกงเผ็ดใช่ไหมเปิดดูปุ๊บอ้าวไอขวดเล็กๆนี่คือพริกแกงส้มแล้วก็มีมานานแล้วด้วยนะอยู่ใน ตู้เย็น ปะไปดูนะว่า แกงส้มเราใส่ผักอะไรบ้างเนาะแล้วก็อร่อยหรือเปล่านะ ใช้อันนี้หั่นดีกว่า มีดอยู่ไหนคะ ใช้มีดอัน ยาว ชอบใช้มีดแบบนี้นะอ๋อมันเป็นเหล็กด้วยเนาะอุ๊ย กูบอกมึงแล้ว ใช้มีดจุ๊บจุ๊บจุ๊บ อากาศดีมากเลย เดี๋ยวเราจะ คือแบบซื้อกระชายก็เสียดายอ่ะ เดี๋ยวหั่นกระชายก่อน หั่นเล็กๆจะได้แบบกินไปด้วย ใส่ในพริกแกง หอมๆ โอ้ยเดี๋ยวเอาในช่องฟิตมาหั่นแบบนี้ด้วยดีกว่าจะได้ง่ายๆ ตอนแรกแช่ทั้งดุ้นเลย อย่าคิดไปคิดมาว่า เดี๋ยวเอามาหั่น แบบนี้ดีกว่าง่ายดี แล้วก็เง่ามันนี่เสียดาย ก็ ปอกเปลือกออก เพราะมันก็กลิ่นกระชายเนาะ โอ้ยหอม เดี๋ยวไว้ตำใส่พริกแกง
ตรงข้ามนี้จะมีบาร์แบมบู
เนี่ยพริกแกงพริกส้ม
งูเห่าเนี่ย เป็นของค็อกเทลอะไรแต่นั่งอยู่ข้างใน แต่บาร์นี่มันจะมี ผู้หญิงไทย
โอ้ยหอม
ใส่บิกินี่ กับเสื้อชั้นในตัวเดียว
แล้วเดี๋ยวจะเอาไปตำ เพราะว่าขี้เกียจล้างเขาเรียกว่าอะไรนะที่มิกซ์ไง ทั้งใบมีดทั้งนั้นก็เลยเอาตำอย่างนี้แหละง่ายดี ขี้เกียจเอาออกมาเนาะ เดี๋ยว กระชายค่อยมาหั่นแต่ไปหั่นผัก ล้างน้ำ ก็ หั่นพวกผักนี้ก่อน จะได้แช่น้ำเกลือไว้ เนี่ยอันสีซีดมากเลยน่ะ สงสัยเป็นพันธุ์อะไรก็ไม่รู้ ทุกครั้งไม่เจอ ทุกครั้งก็เจอเขียวอ่อน ที่เจอขาวซีด
ที่ว่า ก่อนมาก็ ไม่ได้ทำกิจการ เที่ยว ไปธรรมดา แต่ว่าฝรั่งเข้ามาแล้วก็เที่ยวฝรั่งบ้างอะไรบ้าง ก็ พอ การพอที่ว่าจะทำกิจการอะไรเกี่ยวกับฝรั่ง ให้เพื่อน เปิด เวลาฝรั่ง แล้วก็ฝรั่งมา แล้วผมตอนนั้นก็ตั้ง แข่ง ยากนะ ก็มีทำด้วย
ชอบมีผ้าเช็ดมือมาใกล้ๆ
เชื่อว่าอยู่วัดผม
ตลอดความยาวของถนนปากแพรกในเขตของเมืองอุดรธานี ย้อนกลับไปในช่วงยุคสงครามเวียดนาม ที่นี่เคยเต็มไปด้วยแสงสีเสียงและบารมี จากมี สังคมนิยมของต่างจังหวัด
เดี๋ยวไปทาง แม่ ใครเคยเห็น ป้ายเมื่อก่อนเขาเขียนไม่มีมองไม่เห็นว่ามันทำเป็น ไฟ ใช้หลอดนีออนเหมือนกันนะ ตลอดก็ รถไฟ
ในช่วงสงครามเวียดนาม การบันเทิงประเภทไนท์คลับ อาบอบนวด ร้านการพนัน ร้านรำวง ร้านอาหาร ตั้งที่บริเวณทางเมืองอุดรและหน้าค่ายรามสูรร่วมกันราว 100 แห่ง
แต่ตัวอร่อยก็คือ อันนี้คือเป็นนางเอกของเรานะคือ ชอบกินมากมันอร่อยแบบ เกือบแทน คิดว่าสำหรับเรานี่คือ แทนมะละกอได้เลยอร่อยแบบ เทียบกันติดอยู่
รองรับความต้องการทางเพศที่หลากหลายจากการละเมิดกัน เช่นที่ซอยทองคำอุทิศกลางเมืองอุดรธานี ที่นี่เคยเป็นที่ของชาวบ้านที่ชื่อซอยกระเทย
เดี๋ยว
ทศวรรษ 2490 จนกระทั่งมีโรงแรมชั้นดีเพียง2แห่งเพิ่มขึ้นเป็น 37 แห่งในปี 2509 กิจการรถยนต์ จากเคยมีการจดทะเบียนยานยนต์ในปี 2504 ประมาณ 1,200 คัน เพิ่มเป็นกว่า 5,100 คันในระยะเวลาเพียง 5 ปี สำหรับผู้ใช้แรงงานทั่วไป พวกเขามีรายได้ไม่ต่ำกว่า 3,000 บาทต่อเดือน ซึ่งทำให้
ใส่น้ำเพิ่มก่อนนะ
ราคาของตลาด 26 ล้านบาทในปี 2509 ล้านบาทในปี 2504 สหกรณ์ไฟฟ้าโรงเมืองอุดรธานี หญิงสาวจากจีนที่หนีหน้าสู่อุดรธานีเพื่อประกอบอาชีพให้บริการทางเพศตอบสนองความบันเทิงให้กับอาหาร
ฝรั่งเขาก็มาทำงาน เสร็จแล้วตอนเย็นก็กลับบ้าน ก็ไปอยู่บ้านเช่า ก็อยู่อเมริกา แต่พอถ้าฝรั่งคนนี้ หมดภารกิจกลับไปอเมริกาใช่ไหมล่ะ เขาไปเอาคนใหม่
แล้วที่น่าสนใจก็คือว่า มันมีข้อมูลที่บอกว่า ทหารบางคน หลังจากที่ตัวเอง
Hur mycket?
En timme.
Jag tänkte skulle sänka också, det finns en grupp där.
SS Barnbil.
Jag har fått bjuda till en grupp, en gammal kompis från SFI.
ประมาณ 4.5 กิโลเมตร จากตัวเมืองอุดรธานี นี่คือบ้านโคกหนองแสง
Men
ตำบลโนน หวายอำเภอหนองบัวซอ
det finns faktiskt många insamlingsgrupper.
ประวัติศาสตร์นอกตำรามีนัดหมายกับบรรจงบุญกิจอายุ 70 ปี เพื่อถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตของเธอที่ตัดสินใจออกจากบ้านไปแสวงโชคในตัวเมืองอุดรธานีจากการเข้ามาของทหารอเมริกันจนเกิดเมือง
ก็ทำไร่ทำนา ทำนาขาย
Jag har fått telefonen kom nästan.
ทำ มันสำปะหลัง ก็ทำอ้อย
อยากโซกเลย
แล้วก็ทำปอ
เดี๋ยวจะลองหั่นแบบ มะละกอก่อนเนาะแล้วก็หั่นแบบ
ฐานะยากจนไง ก็ได้
ธรรมดา
ตักน้ำบ่อนะกิน แล้วก็ส้วมก็มีตาม ป่าตามหลังบ้านนะ แต่ก่อนนะก็ลำบาก ก็เลยออกจากบ้านไป3 คนกับเพื่อนไอ้พูดเลย15 16ยังไม่ได้ผัวเลย
แม้ในยุคสงครามเวียดนาม อุดรธานีจะมีงานหลากหลายประเภทให้เลือกทำ แต่สำหรับคนที่มีการศึกษาน้อยอย่างบรรจง กลับมีทางเลือกไม่มากนัก เมื่อท้องร้องหิวข้าว
คิดว่าหั่นแบบ
เลือกทางเดินของตนเอง
มะละกอดีกว่าเพราะว่า
เพื่อสู้ชีวิตที่ดีกว่า
ทีแรกก็ว่าไปเดินหา
แครอทหั่นแบบนี้ไปแล้ว
หางานก็ไม่เจอ
มันจะได้แตกต่างเนาะ จะได้ โอ๊ย
เก็บเงินได้
จะได้สวยๆแตกต่าง
เพื่อนก็ซื้อ ไอศกรีมเป็นไม้ไม้สนก็แบ่งกันกิน3 คนก็เดินหางานไปเรื่อยๆก็เลยไปเจอร้านอาหาร ก็เลยไปร้านอาหาร
ไปทำก่อน แซ่บอีหลี แต่ใส่อะไรนะ น้ำตาลปี๊บตะโนดอะไปตั้ง2ช้อนโต๊ะ แต่ไม่พูนเนาะ คือหวานติดหวานไปหน่อย แต่ตอนนี้แซ่บแซ่บ หวานเปรี้ยว เปรี้ยวหวาน เค็ม เนี่ยอะใส่เค็มให้ <laughs> ใส่เยอะมากเลยนะ ปลาร้าจะหมดขวดแล้ว แล้วก็น้ำปลาก็ หมดขวดไปแล้ว เพราะมันเหลือก้นๆเนาะ แซ่บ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  แล้วยังไงวะเนี่ย แล้วอีฉันจะเอาไปให้ผู้ใด อร่อยอ่ะ เดี๋ยวไปอุ่นข้าวก่อน